ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเลยนะครับ วันที่ 15 พฤศจิกายน วันเสาร์นี้ จะมีการจัดงานคอนเสิร์ตณบริเวณเขตปลดปล่อย จังหวัดเลย ก่อนอื่นต้องขอประชาสัมพันธ์นะครับ ที่ใส่เสื้อตัวนี้ มีหลากสีแล้วก็เป็นพื้นดำ ประชาสัมพันธ์ให้ พี่น้องชาวจังหวัดเลยนะครับ ซึ่ง เขาก็ได้มีการกำหนด โปรแกรมการจัดงานคอนเสิร์ตคืนรังคือกำหนดไว้นานแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนที่ สมเด็จ พระพันปี พระองค์ท่านจะเสด็จสู่ สวรรคาลัยนะครับแต่ตอนนี้ก็ถามกันแล้วว่า ปรับรูปแบบงาน เป็นอย่างไรเขาบอกว่าปรับรูปแบบงานแล้ว ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเลยนะครับ วันที่ 15 พฤศจิกายน วันเสาร์นี้ จะมีการจัดงานคอนเสิร์ตณบริเวณเขตปลดปล่อย จังหวัดเลย เขตปลดปล่อยจังหวัดเลยนี่พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเขตปลดปล่อยอยู่บริเวณไหน เขตปลดปล่อยก็ออกจากจังหวัดเลยไปนะครับมุ่งไปทางอำเภอเชียงคาน ออกจากตัวเมืองเลยไป มุ่งหน้าสู่ อำเภอเชียงคานก็จะมีป้าย ติดไว้เลี้ยวเข้าไปเขาเรียกว่าเขตปลดปล่อย คอนเสิร์ตนี้ก็มีศิลปินชื่อดังระดับประเทศ มากมายหลายท่านนะครับพงเทศกระโดนชำนาญ สุรชัยจันทิมาธรนะครับนางหาคาราวานมีอีกหลายวงนะครับที่มาเล่นคอนเสิร์ต ในวันนี้ ก็ฟังผมเสร็จแล้วก็สามารถจะเข้าไปดูใน เพจ Facebook คอนเสิร์ตคืนลังได้นะครับเขตปลดปล่อย วันที่ 15 พฤศจิกายน ผู้จัดก็ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเลยทราบดีก็คือคุณโก้ จิรศักดิ์น้อยกำ คุณจิรศักดิ์น้อยกำเนี่ย ก็เป็นคนที่พี่น้องชาวจังหวัดเลยภาคภูมิใจนะครับตามที่สอบถาม มาก็เป็นคนที่ช่วยเหลือกิจการงานสังคม ช่วยเหลือพี่น้องผู้ค้า ลอตเตอรี่ ไม่ให้ถูกพวก นายทุนหรือมาเฟียกองสลากเอาเปรียบ ช่วยในการแก้ไข ยับยั้งกฎหมายสลากกินแบ่งฉบับใหม่ที่จะอนุญาตให้ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย จัดตั้งบ่อนการพนันได้นี่กำลังคิดขึ้น แต่ว่าถูกยับยั้งก่อนผู้ที่คิดขึ้นก็ไม่ใช่ใครหรอกครับก็รัฐบาลของชุด นางแพทองธารชินวัตรนี่แหละคิดขึ้นแต่ไปยับยั้งไว้ในขณะนี้ นอกนั้นก็ยังทำกิจกรรม ฟุตบอลเยาวชน ก็ทำมาตลอดนะครับ นี่ก็ต้อง ขอชื่นชม คุณจิรศักดิ์น้อยก่ำ ผู้ที่ทำให้ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเลย ได้รับความภาคภูมิใจ ว่า ไปไหนมาไหนเนี่ย บอกว่าอยู่จังหวัดเลย อยู่กับโก้จิรศักดิ์น้อยก่ำเนี่ย พี่น้องประชาชน ชาวขอนแก่นหรือแม้กระทั่งจังหวัดใกล้เคียงก็ ถือว่า เชิดหน้าชูตาได้ไม่อายเขานะครับคือบอกว่า คนจังหวัดเลยมีผู้นำอย่าง โก้จิรศักดิ์น้อยก่ำเนี่ยก็ไม่ได้อายเขาละก็ไปช่วยกันนะครับ ประชาสัมพันธ์คอนเสิร์ตคืนรัง 15 พฤศจิกายน 2568 ณ เขตปลดปล่อยจังหวัดเลย เอาละครับก็ ประชาสัมพันธ์ให้ นักกิจกรรมเพื่อสังคมทั้งหลายที่ช่วยกิจกรรมช่วยงาน สาธารณประโยชน์